กัณฑ์ที่สองพระวินัย พระวินัยได้แก่พระพุทธบัญญัติและอภิสมาจาร 1. พระพุทธบัญญัติคือ ข้อห้ามที่พระพุทธเจ้าทรงตั้งขึ้นเพื่อป้องกันความประพฤติเสียหาย และวางโทษแก่ภิกษุผู้ล่วงละเมิด ด้วยการปรับอาบัติหนักบ้างเบาบ้าง 2. อภิสมาจารคือขนบธรรมเนียมที่ทรงตั้งขึ้น เพื่อชักนำความประพฤติของภิกษุสงฆ์ให้ดีงาม คำว่าอาบัติ คือโทษที่เกิดเพราะความละเมิดในข้อที่พระพุทธเจ้าทรงห้าม อาบัติ มีโทษ3สถานคือ 1. อย่างหนัก ยังต้องให้ขาดจากความเป็นภิกษุ 2. อย่างกลางยังผู้ต้องให้อยู่กรรมคือประพฤติวัตรอย่างหนึ่งเพื่อทรมานตน 3. อย่างเบายังต้องให้ประจานตนต่อหน้าภิกษุด้วยกัน อาบัติว่าโดยชื่อมี7อย่างคือ 1. ปาราชิก 2. สังฆาทิเศษ 3. ถุลลัจจัย 4. ปาจิตตี 5. ปาติเทสนิยะ 6. ทุกกฎ และ 7. ทุพภาสิต อาบัติอีก2สถานได้แก่ 1. อเตกิจฉาคืออาบัติที่แก้ไขไม่ได้ 2. สเตกิจฉาคืออาบัติที่แก้ไขได้ อาบัติเพ่งโดยเจตนามี2อย่าง 1. สจิตตกะ เกิดขึ้นโดยสมุฏฐานมีเจตนา 2. อจิตตกะ เกิดขึ้นโดยสมุฏฐาน แม้ไม่มีเจตนา โทษแห่งอาบัติมี2อย่าง 1. อาบัติที่เป็นโลกวัชชะ หมายถึงอาบัติที่มีโทษ ซึ่งภิกษุทำเป็นความผิดความเสียหาย คนสามัญทำก็เป็นความผิดความเสียหายเหมือนกัน เช่นทำโจรกรรมเป็นต้น 2. อาบัติที่เป็นปัณณติวัชชะ หมายถึงอาบัติที่มีโทษเฉพาะภิกษุทำแต่คนสามัญ ทำแล้วไม่เป็นความผิดความเสียหาย เช่นขุดดินเป็นต้น อานิสงส์แห่งพระวินัยมี3ประการคือ 1. ไม่เกิดวิปฏิสารคือไม่ต้องเดือดร้อนใจ 2. ได้รับความแช่มชื่นว่าได้ประพฤติดีงาม 3. จะเข้าหมู่ภิกษุผู้มีศีลก็องอาจไม่สะทกสะท้าน มาดูแนวคำถามกันนะครับ พระวินัยได้แก่อะไร พระวินัยได้แก่ พระพุทธบัญญัติและอภิสมาจาร สิกขาบทที่เป็นอเตกิจฉา คือที่ภิกษุล่วงละเมิดแล้วไม่สามารถจะแก้ไขได้ ได้แก่อะไร คำตอบคือได้แก่ปาราชิกสี่ ข้อต่อมาถามว่าพระวินัยคืออะไร ภิกษุรักษาพระวินัยแล้วย่อมได้อานิสงส์อะไร พระวินัยคือพระพุทธบัญญัติและอภิสมาจาร ย่อมได้อานิสงส์3ประการคือ 1. ไม่เกิดวิปฏิสาร คือไม่เดือดร้อนใจในภายหลัง 2. ได้รับความแช่มชื่นใจเพราะรู้สึกว่าตนประพฤติดีงามแล้ว 3. มีความองอาจในหมู่ภิกษุผู้มีศีล คำถามข้อต่อมา พุทธบัญญัติและอภิสมาจารคืออะไร ทั้งสองรวมเรียกว่าอะไร คำตอบนะครับ 1. พุทธบัญญัติคือข้อห้ามที่พระพุทธเจ้าทรงตั้งขึ้น เพื่อป้องกันความประพฤติเสียหายและวางโทษแก่ภิกษุผู้ล่วงละเมิดด้วยการปรับอาบัติหนักบ้างเบาบ้าง 2. อภิสมาจารคือขนบธรรมเนียมที่ทรงแต่งตั้งขึ้นเพื่อชักนำความประพฤติของภิกษุสงฆ์ให้ดีงาม ทั้งสองนี้รวมเรียกว่าพระวินัย คำถามข้อต่อมา อาบัติคืออะไร คำตอบคือ อาบัติคือโทษที่เกิดเพราะความละเมิดในข้อที่พระพุทธเจ้าทรงห้าม อาการที่ภิกษุต้องอาบัติ6อย่างนั้น อย่างไหนเสียหายมากที่สุด คำตอบคือต้องด้วยไม่ละอายจัดว่าเสียหายมากที่สุด คำถามข้อต่อมา อาบัติคืออะไร มีโทษกี่สถานอะไรบ้าง คำตอบคืออาบัติคือโทษที่เกิดเพราะความละเมิดในข้อที่พระพุทธเจ้าทรงห้าม มีโทษ3สถาน ได้แก่ 1. อย่างหนัก ยังต้องให้ขาดจากความเป็นภิกษุ 2. อย่างกลาง ยังผู้ต้องให้อยู่กรรมคือประพฤติวัตรอย่างหนึ่งเพื่อทรมานตน 3. อย่างเบา ยังต้องให้ประจานตนต่อหน้าภิกษุด้วยกัน คำถามข้อต่อมา อาบัติคืออะไร ว่าโดยชื่อมีอะไรบ้าง เคยออก2 ครั้งนะครับ อาบัติคือโทษที่เกิดเพราะความละเมิดในข้อที่พระพุทธเจ้าทรงห้าม ว่าโดยชื่อ มี7อย่างคือ 1. ปาราชิก 2. สังฆาทิเศษ 3. ถุลลัจจัย 4. ปาจิตตี 5. ปาติเทสนิยะ 6. ทุกกฎ 7. ทุพภาสิต มาดูคำถามนะครับ มักจะถามคำถามเดิมๆนะครับ อาบัติคืออะไร คำตอบคือ อาบัติคือโทษที่เกิดเพราะความละเมิดในข้อที่พระพุทธเจ้าทรงห้าม อาบัติที่เป็นโลกวัชชะและที่เป็นปัณณติวัชชะหมายความว่าอย่างไร จงยกตัวอย่างประกอบด้วย 1. อาบัติที่เป็นโลกวัชชะหมายถึง อาบัติที่มีโทษซึ่งภิกษุทำเป็นความผิดความเสียหาย คนสามัญทำก็เป็นความผิดความเสียหายเหมือนกัน เช่นทำโจรกรรมเป็นต้น 2. อาบัติที่เป็นปัณณติวัชชะหมายถึงอาบัติที่มีโทษเฉพาะภิกษุทำแต่คนสามัญทำไม่เป็นความผิดความเสียหาย เช่นขุดดินเป็นต้น คำถามข้อต่อมานะครับ อาบัติคืออะไร อาบัติคือโทษที่เกิดเพราะความละเมิดในข้อที่พระพุทธเจ้าทรงห้าม อาการที่ภิกษุต้องอาบัติมี6อย่าง จงบอกมาสัก3อย่าง 1. ต้องด้วยไม่ละอาย 2. ต้องด้วยไม่รู้ว่าสิ่งนี้จะเป็นอาบัติ 3. ต้องด้วยสงสัยแล้วขืนทำลง 4. ต้องด้วยสำคัญว่าควรในของที่ไม่ควร 5. ต้องด้วยสำคัญว่าไม่ควรในของที่ควร และ 6. ต้องด้วยลืมสตินะครับ ข้อต่อมา จงอธิบายความหมายของอาบัติต่อไปนี้กอไก่ สัตเตกิจฉา ได้แก่อาบัติที่แก้ไขได้ ขอไข่สจิตตกะ ได้แก่อาบัติที่ต้องเพราะมีเจตนา คำถามข้อต่อมานะครับ ถามว่าอเตกิจฉาและสเตกิจฉาได้แก่อาบัติอะไร ทั้งสองอย่างนั้นภิกษุต้องเข้าแล้วจะเกิดโทษอย่างไร คำตอบคือ 1. อเตกิจฉาคืออาบัติที่แก้ไขไม่ได้ ได้แก่ปาราชิก4ทำให้ขาดจากความเป็นภิกษุ 2. สเตกิจฉาคืออาบัติที่แก้ไขได้ ได้แก่สังฆาทิเศษ13และอาบัติอีก5ที่เหลือ สังฆาทิเศษ ต้องอยู่กรรมจึงพ้นได้ อาบัติอีกห้าที่เหลือพึงแสดงต่อหน้าสงฆ์หรือคณะหรือรูปใดรูปหนึ่งจึงพ้นได้ ภิกษุผู้รักษาพระวินัยดีโดยถูกทางแล้วย่อมได้อานิสงส์อะไร ย่อมได้อานิสงส์คือ ไม่ต้องเดือดร้อนใจได้รับความแช่มชื่นว่าได้ประพฤติดีงามจะเข้าหมู่ภิกษุผู้มีศีลก็องอาจ ไม่สะทกสะท้าน คำถามข้อต่อมาครุกาบัติที่แก้ไขได้ก็มี ที่แก้ไขไม่ได้ก็มี ที่แก้ไขได้ได้แก่อาบัติอะไร ที่แก้ไขไม่ได้ได้แก่อาบัติอะไร คำตอบคือที่แก้ไขได้ได้แก่อาบัติสังฆาทิเศษ ที่แก้ไขไม่ได้ได้แก่อาบัติปาราชิก